วอันนี้รถพยาบาล อันนี้เป็นทรงตู้นะคะ งานใหม่ของเข้ามาใหม่สวยมากๆเนาะ อันนี้ดูทุกคนประตูเปิดได้ทุกบานนะคะ ประตูคนขับก็เปิดได้เนาะทั้งสองข้างเลยนะคะ ข้างนี้ก็เปิดได้น่าเล่นมากๆ ประตูหลังก็เปิดได้ลูกค้าดูดูด้านในงานละเอียดยิบเลยดู มีตัวเออที่นั่งโต๊ะเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ค่ะ มีเตียงให้ด้วย เตียงสามารถยืดหดได้เนอะแล้วเตียงนะคะก็เวลาเล่นนี่ก็เอาเข็นขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บตามจินตนาการน้องเลย ถ้ามีตุ๊กตาเนาะก็ตุ๊กตาใส่เตียงนะคะ แล้วก็เข็นเข้าไปแล้วก็ปิดนะ นี่แล้วก็รถสามารถเข็นวิ่งได้ นี่ดูล้อมันวิ่งตามแรงเฉื่อยได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ มีเสียงหวอ อันนี้ก็ต้องระวังข้างบ้านตกใจนิดหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสามปุ่มเนาะ รถคันนี้คันใหญ่เนาะ นี่นี่เทียบกับฝ่ามือใหญ่มากนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็จัดไปเลยค่ะ